สวัสดีครับ สวัสดี ผมมีมูดโคตรเฟี้ยวกับผมวันนี้ผมพามาดูนะครับ จากแอปส้มนะครับ แอปส้ม แอปส้มปล่อยของมาอีกแล้วครับ ปล่อยของมาอีกแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยมาช่วงนี้หรอก ปล่อยมาสักพักละ เพราะเขาขายไป หนึ่งจุดสี่พันชิ้นนะครับ นะ ขายไปเยอะมาก กับ dewalt รุ่นนี้นะครับ dewalt ที่ไม่มีรุ่น สว่าน dewalt สว่านไร้สาย สามร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์ สามระบบนะครับ แบตสองก้อน สว่านไฟฟ้ากระแทก brushless motor ส่งจากใคร โอ้โห ชื่อ ชื่อมันเย้ายวนมาก เย้ายวนตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์แล้วครับ เอ่อ แรงกว่าของแท้อีกนะครับ บอกให้เลยนี่คือของปลอมนะ ลิงก์นี้ ร้านนี้ เต๋าทูน เต๋าทูนนะครับ นะ จำชื่อร้านนี้ไว้ ขายของปลอมแน่นอน เพราะว่ามันปลอมตั้งแต่แบตนะครับ แบตของ dewalt หนึ่งก้อนนะครับ ทำได้แค่เต็มที่รุ่นท็อปสุดของเขาคือ flex โวลต์ทำได้แค่ประมาณ หกสิบ โวลต์เต็มที่แค่นั้นนะครับ ทำอะไรได้ไม่มากกว่านั้นนะ เพราะแบต flex โวลต์จะวิ่งอยู่ตั้งแต่ ยี่สิบ โวลต์จนถึงประมาณเกือบ หกสิบ โวลต์นะ แต่ตัวของก๊อปของปลอมของเลียนแบบของละเมิดลิขสิทธิ์แล้วขายอยู่ในแอปส้มเกลื่อนไปหมดนะครับ เอ่อ จะให้ผมไล่เช็คให้ทุกตัวก็คงจะทำไม่หมด เพราะมันเยอะมาก มีเป็นพันเลย มีเป็นพันเป็นหมื่นมั้ง เพราะว่าสินค้ากลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่หลายคนชื่นชอบเพราะราคามันถูกนะ เพราะฉะนั้นนี่คือคำเตือนอีกครั้งหนึ่ง เตือนไปเรื่อยแหละครับ เจอผมก็ทำคลิป เจอผมก็ทำแค่นั้นเองนะ อย่าพยายามหาของใหม่ของที่ไม่กิน ของที่ไม่ใช่อาจจะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นมากีต้าหรืออาจจะเป็นบอส อ่ะ ตอนนี้ผมมาเจอ dewalt ผมก็ทำ dewalt นะครับ อ่ะ มีตั้งแต่ สองร้อยเก้า โวลต์ สองร้อยเก้าสิบแปด โวลต์ สามร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์ มีคนบอกนะครับว่าไอ้ตัวเลขพวกนี้ไม่ไม่ใช่โวลต์ของแบตนะ มันคือรุ่นของเขา แต่ความเป็นจริงรุ่นของเขาอ่ะ ในในสาระระบบสารระบบของของของ dewalt ของมากีต้าของบอสเขาไม่มีตัวเลขรุ่นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเอาตัวเลขโวลต์มาเป็นตัวกำหนดเพื่อให้คนรู้สึกได้ค่าโวลต์สูงๆนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้ชุดนี้นะครับ คือของปลอม dewalt ของปลอม dewalt ของปลอมนะ เน้นว่าของปลอม มาดูรีวิวกันนะครับ เขาบอกว่าแรงดันไฟฟ้าอยู่ตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด แต่ทำไมถึงบอกว่าข้างบน สามร้อยเก้า โวลต์นะ นี่คือจุดสังเกตนะ ประกัน หก เดือน แต่ของ dewalt ก็ประกัน สาม ปีนะครับ นะ นะ ดูกันดีๆ นะ ดูรีวิว น่าจะดี แค่รีวิวแรกก็สะดุ้งนะครับ น่าจะดี รุ่นแบต สองร้อยเก้า โวลต์ นะ มีใครเคยได้วัดบ้าง คนที่ซื้อจากลิงก์เนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าจริงๆคือแบตยี่สิบโวลต์หรือแบตสองร้อยเก้าโวลต์หรือแบตสองร้อยเก้าสิบเก้าโวลต์หรือสาม สามร้อยเก้าสิบเก้าโวลต์นะใครใครเคยซื้อจากลิงก์ตรงนี้ช่วยคอมเมนต์มาด้านล่างนิดหนึ่งนะครับจะได้ให้ประชาชนประชาชีได้รับทราบกันบ้างว่า เขาทำแบตได้ เกินจาก ต้นฉบับหรือ original ไปแล้วขนาดนั้นจริงๆเลย นะมีคำถามแค่นั้นเลย ทำได้จริง แบตแบตเท่ากำมือแค่นี้ มันจะได้สามร้อยเก้าสิบเก้าโวลต์อ่ะใช่ นะเรามาดูนี่ครับ สินค้าตรงปกครับอ่าตรงปกเขาให้อะไรบ้างครับแบตสองก้อน แบตสองก้อนถ้าเป็นเฟกโวลต์ของแท้แบตสองก้อนนะครับ แบตก้อนประมาณสี่พันนะครับแบตหกแอมป์ถ้าผม จำไม่ผิด แบตที่ที่ผมซื้อมาล่าสุดนะครับก็หกแอมป์ก้อนหนึ่งประมาณสี่พัน สองก้อนก็แปดพัน ซื้อแบตแถมสว่านครับ เป็นไปได้ นะเรามาดูตัวสว่านนะครับ ทรงคล้ายๆครับ อาจจะเหมือน dewalt ก่อนหน้านี้หรือ มากิต้าผสมบอสผสม dewalt ไม่รู้ นะก็ว่ากันไปนี่ครับดูอีกอันหนึ่งรีวิวอ่ะแบตสองก้อนนะครับแล้วก็สว่านหนึ่งตัวแล้วก็ เครื่องมือก็เป็นดอกสว่านดอกไขควง แถมมาให้หนึ่งชุดนะครับราคานี้ มีของแถมเยอะแยะมากมายผมซื้อนะเดี๋ยวผมพาไปดูของแท้ ผมพาไปดูของแท้ว่าของแท้ ของ dewalt ซื้อได้จากที่ไหนบ้างนะครับแหล่งแรก ที่นี่ครับ Jumbo A ใน Shopee นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ของ Jumbo A ไว้ให้แปะลิงก์รุ่นนี้ไว้ให้สว่าน dewalt ยี่ห้อ dewalt รุ่นนี้ไว้ให้สำหรับคนที่ต้องการรุ่นนี้นะครับผมซื้อมาหนึ่งชุดแล้วสำหรับรุ่นนี้เพราะฉะนั้น มันชัวร์ว่าเป็นของแท้ถ้าซื้อจากร้าน Jumbo A นะครับ นะ นี่ครับ Jumbo A ก็บอกว่าไงสินค้ารับประกันศูนย์ dewalt สามปีนะครับ นะ ประกัน dewalt สามปีนะครับ นะดูกันดีๆอย่าดูแค่ราคานะครับ แล้วสินค้าในเซ็ตมีอะไรบ้างเขาก็บอกชัดเจนนะครับ นี่ดูของแท้ นะ นี่นะครับรีวิวนี่หักคะแนนบ้างแต่ว่ารีวิวในของแท้จะมีน้อยครับ เพราะของแท้เขาขายออกไปไม่เยอะเขาขายออกไปแค่สิบชิ้นนะครับ แต่ซึ่งแตกต่างกับของปลอมของปลอมนี่เขาขายไปหนึ่งถึงพันชิ้นนะครับเพราะฉะนั้น การรีวิวมันต่างกันอยู่แล้วแต่บอกได้เลยว่าใช้ชื่อผมเป็นประกันได้เลยว่า Jumbo A ขายของแท้แน่นอนนะส่วนอีกเจ้าหนึ่ง ล่าสุดเลยที่ผมซื้อมานะครับ ที่ผมซื้อมาเองเลยซื้อมาเองกับตัวเองเลย นี่เลยครับ จากเมืองน้ำฮาร์ดแวร์ครับจากชลบุรีตัวนี้นะจากบริษัทเมืองน้ำฮาร์ดแวร์นะครับไปดูกัน นะ นี่เลยครับ ที่ผมซื้อมาล่าสุด เฟกโวลต์นะครับเฟกโวลต์หกแอมป์ตัวนี้แล้วก็ อุปกรณ์นู้นนี่นั่นแล้วก็แบตแรงดันยี่สิบโวลต์นะครับแต่แบตเฟกโวลต์มันวิ่งได้สูงสุดถึงเกือบหกสิบโวลต์สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องการใช้ห้าโวลต์สูงๆเขาสามารถปรับตัวเองได้นะ แบตเฟกโวลต์คือข้อดีเป็นอย่างนั้นนะ สำหรับคนที่ ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อ จาก แหล่งไหนร้านไหนใน Shopee นะครับนี่ของจริงผมซื้อมาเองกับมือนะครับเห็นไหมครับนี่เลย วงแน่นๆตรงนี้เลยนะซื้อมาเองกับมือถืออยู่ในมือนะครับ สังเกตนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับ นี่เลย นะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ของแท้ ดูคลิปและช่วยแชร์ให้เพื่อนด้วยเพื่อนจะได้รู้ว่าของแท้เป็นยังไงนะครับจะได้ตัดสินใจถูก นะ แล้วช่วงโปรโมชั่นเขาลดค่อนข้างจะเยอะนะครับจากราคาหมื่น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 หนึ่งร้อยห้าสิบผมซื้อมาในราคา แปดพันสองร้อยสิบสี่ บาทนะครับลดไปเน้นๆเลยครับ สองพัน ดูช่วงโปรดีๆนะครับ Shopee เขามีโปรเพราะฉะนั้น ใครที่กำลังมองหาเครื่องมืออยู่ดีๆของแท้แน่นอนก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ คลิกลิงก์ได้เลยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้สองเจ้าเลยทั้งเมืองน้ำฮาร์ดแวร์แล้วก็แล้วก็แล้วก็ Jumbo A นะครับเมืองน้ำฮาร์ดแวร์ก็ชื่อ เขาชื่ออย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเมืองน้ำฮาร์ดแวร์ ชื่อใน Shopee ของเขาคือ เอ็ม เอ็น แล้วก็ฮาร์ดแวร์ครับก็คือเมืองน้ำฮาร์ดแวร์แหละครับแต่เขาไม่ได้ใส่ชื่อเต็ม ส่วนโลโก้ก็จะเป็น Makita แล้วก็หนึ่งแล้วก็ Shopee ครับ ส่วนจะเป็น ถ้าเป็น Jumbo A ก็คือ Jumbo A เลยแล้วก็เป็นรูป ผู้ชายเป็นรูปช่างแล้วก็มีคำว่า Jumbo A อยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสองแหล่งที่เชื่อได้แล้วก็แถมให้อีกแหล่งหนึ่งก็คือ นี่ครับ พัฒนาพัฒนาสินนะครับ patanasin โอเค นี่เลยครับ โลโก้อย่างนี้ครับโลโก้เป็นช่างยืนกอดอกนะครับแล้วก็ขายไปแล้ว ขายไปแล้วกี่ตัวสองตัวนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าที่เชื่อถือได้นะครับว่าของแท้แน่นอน ถ้าใครอยากได้ของปลอมก็ กลับมาที่เดิมครับของปลอม สามร้อยเก้าสิบเก้าโวลต์ครับผม โวลต์แน่นจริงๆนะ ใครอยากเสี่ยง กับเครื่องมือห่วยๆโดยที่ไม่สนใจคุณภาพโดยที่ไม่สนใจการละเมิดลิขสิทธิ์โดยที่ไม่สนใจ ของแท้ของก๊อปของปลอม สนใจอย่างเดียวใช้ได้หรือไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่ามันใช้ไม่ได้มันใช้ได้แต่มันอาจจะพังเร็วมากหรืออาจจะลัดวงจรจนไหม้ขามือคุณก็แล้วแต่ตัดสินใจก็เอาเองนะผมไม่ได้บีบบังคับให้ไปซื้อของแท้เพราะว่าผมกับทางร้านไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกันอยู่แล้วแค่ออกมาทำคลิปนี้เพื่อให้คนเข้าใจว่า ของแท้กับของก๊อปมันต่างกันตรงไหนมันต่างกันยังไงและควรจะซื้อแบบไหน ส่วนใครตัดสินใจซื้อแบบไหนมันสิทธิ์ของท่านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมทำได้เพียงแค่แนะนำว่าร้านไหนแท้ร้านไหนปลอม นะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดสินใจเลือกกันดีทางนี้ตอนนี้ที่เห็นอยู่คือของปลอม ส่วนทางนี้คือของแท้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้หมดเลยทั้งหมดเลยทั้ง Jumbo A ทั้ง patanasin แล้วก็ทั้งเมืองน้ำฮาร์ดแวร์นะครับ ส่วนตอนนี้เมืองน้ำฮาร์ดแวร์เขาของหมดอยู่นะครับ ที่ซื้อได้ก็จะเป็น Jumbo A นะครับก็ลองเลือกกันดูเป็นช่วงๆหาโค้ดส่วนลดมาก็จะลดลงไปได้อีกพันสองพันแล้วแต่ช่วงของโปรนะครับ นี้ผมเฮียโมสต์โคตรเฟี้ยวก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ